โอ้โห
เกตภาคดิ
ฮะ อ่าตอนนี้นะครับนี่ อ่าเขาเป็นชาวเด็กชาว อ่าบ้านนอกของแท้ครับเขาหย่อนถ้าใช้เหยื่อปลอมนะครับ ในการตกปลาช่อนนะครับสังเกตไปที่บ่อครับบ่อ บ่อบ่อที่เขาตกปลาช่อนครับมีอยู่นิดเดียวนะครับ แต่เขาเหวี่ยงข้ามมาทางนู้นครับ <laughs> เขาสุดยอดเขาเรียกว่าเป็นบ่อใหญ่เลยครับเอาใหม่ครับนี่เขาจะกลับมาลองใหม่เขาบอกเขาไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เขาชื่อเด็กชายแมนสแลมแตมเป็นเด็กบ้านนอกโดยแท้จากชาวไร่ชาวดอยนะครับ ดูดูหุ่นเขาก็พอรู้นะครับแต่นี้เขาจะเริ่มใหม่ นะครับ นี่ครับเหยื่อปลอมซื้อมาเจ็ดพันห้าครับเบ็ดอีกสี่พันเจ็ด เขาเริ่มเหวี่ยงใหม่ครับนี่ครับดูถ้าดูดิครับดูน้ำหนักการเหวี่ยงเขาจะพอดีเป๊ะครับ ดูโอ้ไม่นะ
ไหนวะ
ไปดู รู้สึกว่าจะไม่ใช่เหวี่ยงปลาช่อนแล้วเหวี่ยงกบจับกบแทน นี่ครับดูนะครับ นี่รายการที่ถ่ายสดๆนะครับ นี่อันนี้อ่า อันนี้ก็พิธีกรของเราครับซูมหน้านี่ครับซูมหน้านี่ครับเอ้ยไม่ตากล้องเราครับซูมหน้าเลยครับ ว่าสวยขนาดไหนดูครับตากล้องเรานี่ครับ นี่ตากล้องนะครับอ่าอ่าอ่า ผมอันนี้เขามีรายการนะนะ เกเดเตอร์ของผมรายการ Predator
Navigator
Navigator ของผม Predator ปะทะปลาช่อน นะครับ เขาไม่ยอมง่ายๆเลยครับ แมนสแมนแตนเขาไม่ยอมง่ายๆเขาจะเริ่มต้นใหม่ นี่คนนั้นเลยนะครับ ต่อไปจะสัมภาษณ์อีกคนนึงครับ เขามาจากบ้านนอกคอกนาโดยแท้ครับ เขาชื่อแก้วสแลวแจ๋ว ชีวิตของเขา อนาถตั้งแต่เด็กอยู่ในท้องไร่ท้องนานะครับไปพากันไปดูการตกปลาของเขานะครับ เขาเป็นนักตกปลาสลิดตัวยงนะครับ
ปลาสลิด
เดี๋ยว ไอ้นี่ก็คืออ่าตอนนี้
ในบ่อนี้มันไม่มีหรอก
เอ๊ะน้ำหนักพอดีพอดี
คราวนี้พอดี
<coughs> นิดเดียวพอบึ้ดอย่างเงี้ย เขาบอกต้องต้องไปกลางไอ้เนี่ยกลางแม่น้ำนะเหวี่ยงวุบโอ้โห
ไอ้เกดจบแล้วพูดดิ
ฮะ
จบแล้ว
อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูช่วงต่อไปนะครับอ่าจบแค่นี้ก่อนนะ